โอ้ พ่อสบายมากเลยนะนอนไหนพ่อตีแบบไหนพ่อ
ตีเออ ตีกันซะละ
<laughs>
ตีสิตี
ปัง
มือมามือมามือมา
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมัน นี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
นี่ กิโลกีโอ้ยเนาะ
<laughs>
ครับ ดี เดี๋ยว
ขอกินอย่างเดียวเลย ขอกินอย่างเดียวเลยคุณเอามึงคุณแม่เบิ่งป๊าด
สองมือเพิ่มรอบสองแล้วว่าให้ปล่อยไปรอบหนึ่งแล้ว
<laughs>
อย่าดื้ออย่าดื้อ
หางชี้เลยคุณแม่
เอาสูงสูงสูงครับไปดิ
<laughs>
สูงสูงเออ
ครับ
ชั่วน่ะ
มาครับ
เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน โอ้ยมันสิเรียนตามมาอีกเข้าไปบ่ได้
ดูมียังไม่ได้อาบน้ำนะคะแม่ <laughs> ลอยน้ำลายไม่เจ็บยังแบบผมแน่
โอ้กล้วยแม่เนี่ย กล้วยไหมพ่อปอหน่อยอยู่ในกะละมังนะพูดทางหุ่นกะละมังหนาวน้ำไหมเห็นบ่ เออใช่ไงแต่ว่าเรียนได้ปะระวังลมเด้อ กล้วยไม่ให้น้องก่อนให้อ้าย ไม่ให้น้อง ขึ้นมาไอ้กินเนี่ย
เอานอนมึง
เดี๋ยวสองหัว
นอนมึง เร็ว ยิ่งนอนเปเร็วนั่งเปเร็ว
โอ้เก่งแถวะเอ้ยเนาะ
<laughs> ระวังนั่นน้องแลนไปหาเด้อ
เอาลูก โอ้เก่งแถวะคนเอามาให้ไหม
เก่งมากไปให้บอกพอเลย
โอ้มา
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดินมาอีกเดินมา
คนเก่ง เฮ้ย
เอาไม่เจ็บเอามาก็ได้โอ้เก่งมากเอาถอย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 มา
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ถอยมาเอานั่งลงนั่งลงนั่งดิ นั่งลงกันนั่งลง
นั่งลงอ้อนเร็วใครจะกินกล้วยเร็ว
เอาไปดิ อ่อนก่อนนะ เอ้ยชิวมาก เอานั่งลงละนั่งลงนั่งลงดินั่งลง
เอากินนี่ยังอีกละ
ปึ๊บ เอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งดิ
อุ้ย พ่ออ้วนมาแล้วน่ะ
นั่งดิ
พ่ออ้วนมาแล้วเร็วพ่ออ้วนเด็กกล้วยมาหลายเลยเลยลูก
นั่งดิ นั่งลงดิเอาเปรียบลง เอาเปรียบลงกัน เอาเปรียบลง เอา
หูตึงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
หาแนวเรียกเนี่ยได้อยู่แล้ว
<laughs>
นั่งลง บ่ได้กินดอกนี่
เออ
บ่ได้กินดอก
ใครจะกินนั่งลงก่อน
เอ้ยอย่ามาจับหัวข่อย
จุบหัวเนาะ อยากจุบหัวเนาะ
เรื่องง่ายเลย
ฮ่าใส่พ่อเปาแล้วตอนนี้ <laughs> ฮ่าใส่พ่อเปาแล้ว
อ๋อนั่งลงดีก่อนนั่งลงดีก่อนนั่งลง บ่ได้กินดอกนอนอยู่เนี่ยข่อย
พ่อเปานั่งนอนอยู่เฉยๆ จะไปใส่
เฮ้ย
จะไปใส่
ไปแล้วไปแล้ว
หาแนวกินเองก็ได้ปะ
เฮ้ย ตาม ตาม หมุนทางพุ่น
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะมิ่ง โอ้ พ่อสบายมากเลยนะนอนป้อนกล้วยลูกชายนะคะ
เกี่ยวเลย
ยืดซื่อยืดซื่อ
คือเขาว่าเหรอ
นอน
เสียงมีเป็นขาว
มามามา มาถอย
ตัวที่
ถอยมา
นี่เนาะ
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เก็บมาเก็บดู เออ
หาแนวแรกอย่างเดียวเลย สั่งอะไรไม่ทำนะคะ
เดี๋ยวหาไปแล้ว เอา เดี๋ยว นั่ง เออ ไปไปไปครับพี่มา มามามา
คนเขียวคนอธิแทง คนอะไรหรอคนอธิแทง
เอาแล้ว
ขี่คุณแม่ก็เป็นแบบนั้น
ขี้เปียก กินไรขี้เปียก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบาเบาเบา
อยากตีของแล้วมิ่ง <laughs> มิ่งจะตีของเฮ้ยเอา เตะของละตอนนี้
ไม่เอามือ อันนี้เกี่ยวขาตี
เออไปเอาแน่มาเถผมตีแน่พ่อเปา ใส่ใหม่อยู่ใส่
ขา
เอา
เขาให้เอามือตีเนาะ
เอามือตีลูกเอามือตี
เอ ออย่าไปเอาง่าย
โอ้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 ยโอ้ยสิกินอย่างเดียวเลยค่ะ
มันบ่แม่นแนวกิน เฮ้ย มันบ่แม่นแนวกิน
เปียวมาตีบังพ่อเปาเอามาตีบังใหม่อยู่ใส่
แนวตีหายไปทางไหนบุ
ไม่มีอะไรที่ตีได้ไหมปง ตีให้มิ่งฟัง <laughs> ถ้ามิ่งอยากตีน้ำ
ตี
ไหนพ่อตีแบบไหนพ่อ
ตีนั่นแหละ
<laughs>
ตีสิตี
ปัง
มือมามือมามือมาตีตี
เหมือนจะรู้เรื่องนะคะ
มือมา กินอย่างเดียวกินกัดอย่างเดียวเลยนี่ เสียบ ลองดูนี่ให้แม่ ถอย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  ไปไป ไปเอาเก็บ เก็บสูง เก็บกันนี่ เอาเก็บเก็บดิเก็บ นี่ไหมเก็บ
เอาบักนัดไปให้แม่
บ่มีอันนั้นนะพี่ดันเก็บอีกอันนึงมาหมุนมาหมุนมาหมุน มามาหมุนมา พี่เมีย บ่มีอันนั้น
<laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วมิ่งไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ อ่ะใส่ชุดใส่ชุด <laughs>
ชุดพื้นบ้าน ชุดพื้นบ้านที่จากถุงกระสอบ มา พี่ หมุนมาหมุนมา เก็บนี่ก่อน มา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  นี่แม่ เก็บได้มันเอาเก็บเก็บ เก็บสูงเก็บมันเก็บ เก็บนี่แม่
<laughs> หุนหวยไว้
เก็บถอยถอย ถอยมานะพี่ ไปแล้ว
ไปไหนจะไปหาตาเงินเหรอ หืม ไปหาตาเงินติ
หาแนวตีข้องหรือว่าสิกัดข้อง เก็บเก็บเก็บมาเก็บนี่ไหม
เอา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  เอา
โอ้ยอย่างนี้นี่
มีปัญหากับค้องนะคะตอนนี้
โอ้ย
<laughs> ผมอยากตีของเนาะ เขาให้ใช้มือนะมิ่งนะไม่ได้ให้ใช้ขาหลังตี
เอา เก็บ เก็บเก็บสูงเก็บ
เก็บให้แม่เร็ว
เก็บมา
เอา
โอ้เก็บไปดิเก็บไปดิเก็บเก็บก่อนเอาไปให้มันเก็บสูง สูง เก็บมาเก็บมา
เก็บไว้เก็บไว้ลูกเก็บไว้ไปให้แม่
เก็บสูงเก็บไป เก็บไปดิเก็บ
ได้เรื่องมาเนา
เก็บดิแม่เก็บ
ได้เรื่องวะเนาะ
เอาเก็บ เก็บสู เก็บ เก็บ
บ่เก็บดอก
เก็บ
<laughs> บ่เก็บแล้วไปแล้ว <laughs> ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ
เก็บดิ
ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เก็บดิเก็บ เอา ไปแล้ว ไปแล้ว